สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม PSPP นะครับ ซึ่งเป็นฟรีซอฟต์แวร์ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ โปรแกรมที่วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ที่เป็นฟรีซอฟต์แวร์ก็แนะนำโปรแกรม PSPP นะครับ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่อง association test นะครับ หรือการทดสอบความสัมพันธ์เชิงเกี่ยวข้องนะครับ association test นั้นก็คือการทดสอบความเกี่ยวข้องเชิงตัวเลขเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ดูอิทธิพลนะครับ สำหรับ การทดสอบนะครับ ก็จะมีสถิติ สอง ตัวนะครับ ที่จะใช้ทดสอบ association นะครับ ตัวแรกก็คือ chi-square นะครับเราก็อาจจะมาวิเคราะห์นะครับตัว analysis นะครับ แล้วเลือกตัวอะไรครับ descriptive เลือก crosstab นะครับ แล้วก็อาจจะเลือก male กับ shape นะตัวแปรกลุ่ม แล้วก็มาเลือก statistic นะครับ เลือก chi-square continue แล้วก็ตอบโอเคครับ ซึ่งผลการวิเคราะห์ chi-square ก็จะได้ผลดังนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็เป็นตัวนี้ chi-square มันเป็น non parametric นะครับ ท่านอาจจะมาจาก analyze เลือก non parametric เลือก chi-square นะครับ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ male นะครับ กับอะไรครับ ตัวแปรกลุ่มนะนะครับ ตัวแปรกลุ่ม อันนี้ chi-square test นะครับ ก็คือ เป็น male กับอะไรครับ food แล้วกันนะครับ food นะครับ เราก็ตอบโอเคนะครับ ดูซินะครับ เขาก็จะทดสอบ chi-square ให้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้มีไหม อ่ะไม่มีนะครับอ๋อนี่ไง chi-square นะครับ ทดสอบ chi-square นะครับ ก็นะครับ sig นะครับอ่า อันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะความสัมพันธ์เชิงเกี่ยวข้องนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนะครับ bivariate นะ bivariate correlation นะครับ ในการทดสอบนะครับ bivariate correlation ก็จะเป็นตัวไหนครับ ก็จะเป็นตัวแปรกลุ่มนะนะครับ เอ้ยตัวแปรค่าต่อเนื่องโทษทีครับ อ่า อันนี้นะครับอ่าเราก็มาดูนะครับ ตอบ analyze นะ จะเอาอะไรครับ อ่า significant ดอกจันไหมอ่าเอาหน่อยนึงนะครับ ตอบโอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอะไรครับ correlation นะครับ correlation อ่าดูซิมันจะวิเคราะห์ อ่าตัวไอ้นั่นได้ไหมนะครับ correlation ที่เป็น ตัวแปรกลุ่มด้วยนะครับ อ่าก็วิเคราะห์ให้ครับอ่า ก็จะให้ค่า Pearson correlation มา significant n นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการวิเคราะห์ association นะครับ ความสัมพันธ์เชิงเกี่ยวข้อง ซึ่งสถิติที่จะวิเคราะห์ association ได้มี สอง ตัว มี chi-square กับ correlation นะครับ correlation เราก็นิยมใช้กับตัวแปรค่าต่อเนื่องนะครับ ส่วนนะครับตัว chi-square ก็วิเคราะห์ตัวแปรกลุ่มนะนะครับ เมื่อกี้นะครับตอนที่เราวิเคราะห์ correlation นั้นเดี๋ยวดูก่อนนะครับ มี option ให้ไหมนะครับ option คือนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่มี Spearman rank นะครับ ไม่มี Spearman rank มีเฉพาะนะครับ Pearson correlation นะครับ ดังนั้นก็นะครับอของฟรีก็อาจจะไม่มี option ให้เลือกเยอะนะนะครับ วิเคราะห์ correlation ที่เป็น Pearson correlation ก็จะเป็นตัว basic พื้นฐานนะครับ ที่สามารถใช้ได้นะครับ แต่ไม่สามารถนะวิเคราะห์นะ Spearman rank ได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อจำกัดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการวิเคราะห์นะครับ association นะครับ association นะครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับที่เป็น chi-square นะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้ตัว descriptive กับ crosstab นะครับ เพราะว่านะครับตัว non-parametric chi-square ตัวนี้นะครับ มันเป็นการวิเคราะห์นะครับ chi-square นะครับที่ไม่ได้เป็นลักษณะของตารางไขว้นะครับ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะนะครับ เป็น chi-square ที่นะครับวิเคราะห์เป็นรายตัวนะนะครับตัวนี้น่าจะเป็นนะครับเปรียบเทียบกับ expectation เห็นไหมครับเป็น chi-square ที่วิเคราะห์กับ expectation นะครับ ก็คือว่าดูนะครับว่าแต่ละกลุ่มนั้นนะครับ มีการแจกแจงเหมือนกันหรือไม่นะครับออย่างเช่นตัวนี้นะครับ ค่าคาดหวังก็คือ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ปรากฏว่าทดสอบแล้วแตกต่างนะครับ ก็คือสรุปว่านะครับทั้งสองกลุ่มนั้นไม่ได้มีสารูปสถิตินะครับไม่ได้มีสารูปสถิติก็คือว่ามีความแตกต่างกันระหว่างกลุ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการทดสอบ chi-square จริงๆ ก็นะครับที่เป็นตารางไขว้ก็ต้องใช้เมื่อกี้นะครับก็คือไปที่นะครับเลือก analyze เลือก descriptive เลือก crosstab นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตารางไขว้นะครับ ในการทดสอบ chi-square จะมีอยู่ สอง สอง สาม ตัวนะครับ ก็คือทดสอบ association นะครับ ทดสอบสารูปสถิตินะครับ ซึ่งกรณีทดสอบ chi-square นะครับ ตัวที่เป็นสารูปสารูปสถิติก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ chi-square ตัวนี้นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ